สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูต้นหอมค่ะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เกี่ยวกับงานบ้านนะคะ เราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ในหนังสือ ที่เด็กๆได้รับไปนะคะ ในหน้าที่ 10 นะคะ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวค่ะ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น การดูแล รักษาบริเวณบ้านข้าวของเครื่องใช้นะคะ การทำความสะอาดบ้านทำให้บ้านเรามีระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปัดกวาดเช็ดถูการช่วย ทำกับข้าวการกรอกน้ำการจัดโต๊ะอาหารซักเสื้อผ้าล้างถ้วยล้างชามอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ ช่วยเหลือครอบครัวเราในการทำงานบ้านนะคะ การกวาดบ้านนะคะ วิธีการกวาดบ้านหรือขั้นตอนในการกวาดบ้านนะคะ มันก็จะมีอยู่หลากหลายวิธีนะคะ การกวาดบ้านนะคะ พื้นบ้านของเราก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ พื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบนะคะ ก็จะใช้วิธีการแล้วก็ไม้กวาดที่แตกต่างกันนะคะ ดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านนะคะ ไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดดอกหญ้านี่ก็เหมาะกับพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ อันนี้ก็จะใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ในการทำความสะอาด เมื่อ เราทำความสะอาดเสร็จแล้ววิธีการดูแลรักษาก็จะเป็น ให้นำไปเคาะฝุ่นออก แล้วก็อาจจะนำไปแขวนไว้หรือว่าตั้งไว้ ที่พื้นนะคะ โดยที่เอาดอกหญ้าขึ้นด้านบนนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของไม้กวาดเรานะคะ อันต่อมาคือไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวนี่ก็จะเหมาะกับพื้นปูนซีเมนต์ที่ขัดหยาบนะคะ หลังจาก ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราจะเอาไปจัดเก็บหรือดูแลรักษานะคะ ก็เคาะฝุ่นออกให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็นำไปแขวนไว้หรือว่าตั้งไว้นะคะ อันต่อมาคือที่ตักขยะหรือที่ตักผงนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ตักฝุ่นตักเศษขยะต่างๆทิ้งในถังขยะนะคะ การดูแลรักษาเราก็จะนำไปล้างนะคะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็ไปคว่ำตากไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ เก็บนะคะ หรือมุมห้องของเรานะคะ อันต่อมาคือถังขยะค่ะ ถังขยะก็จะมีหลายสี มีสีสีด้วยกันนะคะ จะแยกประเภทของขยะให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเมื่อถังขยะเราเต็มแล้วนะคะ เราก็จะนำไปทิ้งในที่ที่ชุมชนเราจัดไว้นะคะ แล้วก็นำถังขยะนั้นไปล้างให้สะอาดนะคะ คว่ำแล้วก็ตากให้แห้งอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยนำกลับมาใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ วิธีการกวาดบ้านนะคะเราจะกวาดบ้านเป็นหรือเปล่านะคะ ขั้นตอนที่1เลยนำไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ที่ใช้กับ พื้นไม้ พื้นกระเบื้อง หรือพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบนะคะ ก็จะเริ่มกวาดจากมุมห้องหรือว่าใต้โต๊ะก่อนนะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือกวาดไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็กวาดไปกองกองรวมไว้กันที่เป็นกองกองเดียวนะคะ ขั้นตอนที่3คือเราจะเอาที่ตักขยะมากวาดใส่นะคะ แล้วก็นำไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ การกวาดบ้านที่เป็นพื้นปูนซีเมนต์นะคะ หรือบริเวณบ้านที่กว้างนะคะ เราก็จะใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวในการกวาดขยะแล้วก็เศษฝุ่นนะคะ เราก็จะกวาดไปกองไว้ที่ที่เดียวกันนะคะ แล้วก็จะ นำที่ตักขยะนะคะ มารองแล้วก็ตักใส่แล้วก็ไปทิ้งที่ถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ ในการกวาดบริเวณบ้านที่กว้างก็จะมีฝุ่นละอองนะคะคุณครูก็แนะนำให้เราปิดแมสนะคะ แล้วก็ กวาดฝุ่นละกวาดเศษขยะหรือเศษฝุ่นนั้นให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อและใส่แมสเพื่อป้องกันโควิดด้วย เพื่อป้องกันตัวเราไม่ให้ฝุ่นละอองเข้าไปในร่างกายเราได้ด้วยนะคะ สำหรับงาน ที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะ ดูในหน้าที่ 10 13 แล้วก็ 14 นะคะ 13 แล้วก็ 14 ให้เด็กๆดู ให้เด็กๆเขียนความสัมพันธ์ของงานนะคะ ลงไปให้ถูกต้อง นะคะ ในข้อที่ 4 นะคะ ว่าจะมีวิธีการดูแลวิธีการใช้งานอย่างไร ในข้อที่ 5 นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพ เกี่ยวกับ ของใช้ส่วนตัวมา1อย่างนะคะ พอวาดเสร็จแล้วก็จะไปตอบคำถามในหน้าที่ 14 นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อ หากเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาส่งคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนเด็กๆนะคะสำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคาบถัดไป สวัสดีค่ะ